แอพเป๋าตัง ล่ม คลังแนะผู้ได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสแรก ไม่ต้องรีบกดต่อสิทธิ์ โครงการคนละครึ่งเฟส 2 นอกจากเพิ่มสิทธิ์ให้ประชาชนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ 5 ล้านสิทธิ์แล้ว ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในเฟสแรก 10 ล้านคน จะต้องเข้าไปกดต่อสิทธิ์และรับเงินอุดหนุนเพิ่ม 500 บาท เมื่อช่วงเช้าของวันนี้พบว่านอกจากประชาชนจะเข้าไปกดรับสิทธิ์กันอย่างคึกคัก จนเต็มภายในเวลา 2 ชั่วโมงแล้ว พบว่ากลุ่มที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสแรกก็พยายามเข้าไปต่อสิทธิ์กันด้วย แต่พบว่าเกิดความขัดข้อง ระบบขึ้นว่าไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันได้ชั่วคราว เนื่องจากมีผู้ใช้งานจำนวนมาก กระทรวงการคลังได้ชี้แจงถึงประเด็นการต่อสิทธิ์ว่าผู้ที่ใช้งานเฟสแรกจะต้องกดปุ่มยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 2 เพื่อรับเงินเพิ่มอีก 500 บาท ในแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งจะไม่มีการกำหนดเวลา แต่หากไม่กดปุ่มดังกล่าวก็จะไม่ได้รับเงินอุดหนุนเพิ่มเติม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด